Who wants to speak English with me? Who Whom วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าสองคำนี้ใช้อย่างไร ซึ่งแน่นอนทั้งสองคำนี้แปลว่าใคร เราจะมาสร้างคำถามเกี่ยวกับใคร ที่จะบอกว่า whom เนี่ยไม่นิยมใช้แล้ว แต่จะช่วยให้ทุกคนได้เข้าใจได้ด้วยว่า แล้ว whom ล่ะ เคยได้ยินอยู่นะ whom เนี่ยเคยเห็นผ่านตานะ จะมาทำให้เข้าใจกันวันนี้ว่าแล้ว whom ที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย จริงๆ เขาเคยใช้กันอย่างไร ขอเริ่มที่จุดเริ่มต้นแรกง่ายๆก่อนก็คือว่า who ที่เราอยากจะรู้จักเนี่ย หรือว่าที่เราอยากจะถามถึงเนี่ย เราจะหมายถึงประธานของประโยค อย่างเช่น ใครรักคุณที่สุด Who loves you the most? คนคนนี้ที่เราอยากจะรู้ว่าเป็นใครหรอที่รักคุณที่สุดเนี่ย ผู้ถามอยากจะหมายถึงคนหนึ่งคนที่เขารักคุณที่สุด รักความรู้สึกเนี่ยแน่นอนว่าเป็นอะไรที่ติดตัวถาวร ดังนั้นเหมือนเดิม ย้ำให้คุ้นชินเลยก็คือประธานคนเดียว กิริยาแท้ verb หลักนั่นเอง เราจะต้องเติม s หรือ es ท้ายคำกริยาเสมอเลย และการตอบก็คือง่ายๆ เพราะว่าเราแค่อยากจะรู้ว่าคนคนนี้คือใครที่รักคุณที่สุด My mother loves me the most. การใช้ who แบบแรกก็จะง่ายๆแบบนี้เลย ตอนนี้เราได้ 1 รูปแบบแล้วที่เราใช้ who ในการถาม ถัดมาบ้างสำหรับ whom ซึ่งเป็นการมาทำความเข้าใจ whom กัน เอาตัวอย่างข้างต้นเลยก็คือว่า ใครรักคุณที่สุด กลับกัน คุณรักใครที่สุด ในภาษาไทยของเราเราจะเอาคำว่าใครตรงนี้ไว้ท้ายประโยคก็คือคุณรักใครที่สุด ง่ายๆเลยคือ whom เนี่ยแหละ เป็นประโยคที่เราอยากจะถามถึงคนคนนั้นนะคือใครที่คุณรักที่สุด ประธานในประโยคนี้คือคุณแล้ว Whom do you love the most? ก็จะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกครั้งก็คือเวลาสร้างคำถามจะต้องมี auxiliary verbs เข้ามาช่วยด้วยเสมอ และแน่นอนว่า auxiliary verbs นี้ก็เป็นตัวบ่งบอกกาลเวลาในประโยคนั้นให้เข้าใจตรงกันว่า ผู้พูดหมายถึงกาลเวลาณช่วงใด ปัจจุบัน อดีต หรือว่าอนาคต รักความรู้สึกเนี่ยแน่นอนว่าเป็นอะไรที่ติดตัวถาวร ดังนั้นเราเลยต้องใช้ do does ที่เป็นตัวบ่งบอกเวลาของ present simple tense เข้ามาช่วยด้วยในประโยคนี้ Whom do you love the most? แต่ก็ขอย้ำอีกทีว่า whom เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้ใช้เลย น้อยมาก ๆ ที่จะได้ยิน เพราะฉะนั้นใช้ who ไปเลยทั้งสองแบบ Who do you love the most? แล้วก็จะตอบได้ว่า ฉันรักแม่ของฉันที่สุด I love my mother the most. แต่เข้าใจตรงกันนะว่า who แบบที่หนึ่งคือเป็นประธานของประโยค ส่วน who แบบที่สองก็คือว่าเราอยากจะรู้ว่า คนที่คุณได้ไปทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยนั่นน่ะคือใครหรอ คุณน่ะเป็นประธานของประโยค ส่วน who นะตรงนี้ก็คือเป็นกรรมของประโยค แต่วันนี้ทุกครั้งที่ยกตัวอย่างจะใช้ who สลับกับ whom ให้เข้าใจ ใครทำอาหารดีที่สุดในครอบครัวของคุณ Who cooks the best in your family? เพราะฉะนั้นการตอบเราก็แค่เอาคนเนี่ยที่ผู้ถามอยากจะรู้ที่เป็นประธานของประโยคตรงเนี้ยใส่แทนที่คำว่า who ได้เลย My mother cooks the best in my family. คุณกินมื้อกลางวันกับใครเป็นประจำ เราเพิ่มคำว่าเป็นประจำไปด้วยเราจะได้รู้ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสม่ำเสมอ ก็คืออยู่ในช่วงกาลเวลาปัจจุบันก็คือ present simple tense เหมือนเดิม คราวนี้คำถามว่าใครตรงนี้อยู่ท้ายประโยคอีกแล้วก็คือ คุณอะเป็นประธานของประโยคก็คือ Who do you usually eat lunch with? พอเราจะใช้ whom บ้างล่ะ Whom do you usually eat lunch with? เหมือนเดิม เอา whom แทนที่ who ได้เลยก็คือ Whom do you usually eat lunch with? แต่พอเราจริงๆแล้วอันนี้เป็นกฎเล็กๆน้อยๆที่จริงๆไม่ต้องจำนะ แค่อยากให้รู้เฉยๆ ก็คือว่าถ้าเกิดเราใช้ whom จริงๆ แล้วเอาให้ถูกหลักเลยเนี่ย เราจะชอบใช้คำว่า with whom เพราะว่าเราจะไม่เอาคำว่า with ไว้ท้ายประโยคคำถาม แต่อาจจะไม่ต้องจำหลักนี้ก็ได้ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว แต่อยากให้รู้ไว้ ลองถามแล้วกันว่า ที่ถูกต้องแบบ 100% มากๆ เวอร์ With whom do you usually eat lunch? เขาถามถึงคุณ พอเวลาตอบก็ต้องเป็น I. I usually eat lunch with my colleagues. ถัดมานี้เราก็ยังจะอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันก่อนนะ ก็คือ present simple tense เหมือนเดิม จะใช้ is am are เข้ามาช่วยในการสร้างคำถาม Who ในแบบแรกเป็นประธานของประโยค อย่างเช่น ใครคือนักร้องคนโปรดของคุณ Who is your favorite singer? วิธีตอบง่ายที่สุดเลยก็คือ เอาชื่อคนเลยคือคนโปรดของคุณเนี่ย ใส่แทนที่ who ได้เลย Mariah Carey is my favorite singer หรืออีกแบบหนึ่งว่าใครอยู่ในห้องน้ำ ตอนนี้ใครอยู่ในห้องน้ำเนี่ย Who is อยู่นะ เป็นอยู่คือใช้ who is เหมือนเดิม Who is in the bathroom? อาจจะมีคนตะโกนตอบมาว่า หลานชายของฉันเองอยู่ในห้องน้ำ My nephew is in the bathroom. เหมือนเดิมว่าเอาคนคนนั้นแทนที่ตรงคำถาม who ได้เลย แล้วคราวนี้ถ้าเกิดจะถามเกี่ยวกับคุณลักษณะบ้างล่ะ อย่างเช่น ใครใจดีเอาดีกว่า เอาใครใจดี ใครใจดีที่สุดในครอบครัวของคุณ ใจดีคือ kind คราวนี้เป็นใจดีที่สุดนะ the kindest. Who is the kindest in your family? หลักเดิมเป๊ะๆ เอาชื่อคนใส่ลงไปแทนที่ who เลย My father is the kindest in my family. หรือใครขี้เกียจที่สุดในครอบครัวของคุณ ขี้เกียจก็คือเป็นการบรรยายคุณลักษณะ lazy พอเป็นขี้เกียจที่สุดก็เป็น the laziest.
Who is the laziest in your family? I am the laziest in my family. แล้วก็มาที่หลัก is am are ที่ตามด้วย verb ing นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะแปลว่ากำลังทำอยู่นะตอนนี้นะ ช่วงเวลาที่เรากำลังหมายถึงณปัจจุบันนี้ เสริมให้นิดนึง ซึ่งช่วงเวลาที่เรากำลังทำอยู่ทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย จริงๆ เรามีชื่อเรียกว่า present continuous ก็คือ continuous เนี่ยเป็นการกระทำอย่างต่อเนื่อง เหมือนตอนนี้ฉันพูดอยู่ ฉันก็พูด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 อยู่อย่างต่อเนื่องไม่หยุดเลย ได้ยินเสียงกีตาร์ลอยมา ใครกำลังเล่นกีตาร์อยู่ Who is playing the guitar? ถ้าเกิดเรารู้พอดีเราผ่านไปเห็นว่าใครกำลังเล่นอยู่ แล้วก็จะตอบแฝงไปได้ว่า Jack is playing the guitar ก็คือใส่ชื่อคนได้เลย อีกตัวอย่างแล้วกัน ใครกำลังจะมาบ้านของพวกเรา เห็นจัดตกแต่งบ้าน Who is coming to our house? ก็เหมือนเดิมใส่ชื่อคนได้เลย อย่างเช่นเราจะบอกว่า Our relatives are coming to our house. เราถามว่า who is ก็จริง เพราะเราสงสัยว่าน่าจะมีคนหนึ่งคน แต่ถ้าเกิดคำตอบนั้นน่ะมีคนมากกว่าหลายคนคือเป็นประธานพหูพจน์เนี่ย แน่นอนว่าจาก is ก็ต้องเปลี่ยนเป็น are จึงเป็น our relatives are coming to our house ซึ่งเราจะหมายถึงญาติๆของพวกเราเนี่ยหลายคน คราวนี้ถัดมาเป็นการที่ว่าwho กับ whom บ้าง ก็คือว่าประธานของประโยคเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็คือจะเปลี่ยนเป็นคุณ จริงๆ คุณในที่นี้เราอาจจะแทนที่อย่างเช่น he she it ก็ได้นะ ได้หมดเลย แต่ขอยกตัวอย่างเป็นคุณละกันจะง่ายที่สุดจะทำให้เราเข้าใจในเบื้องต้นก่อน เพราะฉะนั้นการที่ว่าคุณเนี่ยทำอะไรกับใคร มันต้องมีการกระทำอยู่ในนั้นแน่นอน เราจึงใช้ is am are ได้ในกรณีเดียว ก็คือกรณีที่กำลังทำอยู่กับใคร อย่างเช่นถ้าเกิดเราจะถามว่า คุณกำลังซ้อม
การแสดงกับใคร
Who are you rehearsing a play with? Whom are you rehearsing a play with? มาทำความเข้าใจในช่วงเวลาอดีตกันบ้างก็คือ past simple tense ยังจะคงหลักเดิมก็คือว่า who ที่เป็นประธานของประโยค ได้ทำสิ่งนั้นลงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วอยากจะรู้ว่า ใครให้สิ่งนั้นกับคุณมา ใครให้มันก็ได้ ใครให้มันแก่คุณ Who gave it to you? แน่นอนว่าเราพูดถึงอดีต verb หลักก็ต้องเปลี่ยนเป็นกริยาช่องที่ 2 กริยาช่องที่ 2 ในรูปแบบเดิมนั้นสามารถใช้กับประธานได้ทุกคน หรือถ้าเกิดเราจะถามแบบกลับกันว่า คุณได้สิ่งนั้นมาจากใคร อันนี้คือคุณน่ะเป็นประธานของประโยค คุณไปทำสิ่งนี้กับใครมา หรือว่าคุณได้รับสิ่งนี้จากใครมา จึงต้องใช้ did เข้ามาช่วยสร้างคำถามด้วยว่าเรากำลังให้ความสนใจหรือความสำคัญเนี่ยที่ช่วงเวลาในอดีตก็คือ did เอามาใช้ในการช่วยสร้างคำถาม Who did you get it from?
หรืออีกแบบหนึ่งเราใช้ whom ก็ได้ที่ไม่นิยมใช้แล้ว ย้ำอีกครั้งว่าไม่นิยมใช้แล้ว Whom did you get it from? แต่ถ้าเกิดจะให้พูดแบบถูก 100%ก็คือ From whom did you get it? แต่ไม่ได้ใช้แล้วนะ รู้พอเข้าใจก็แล้วกัน หรืออีกตัวอย่างดีกว่าว่า ใครกินส้มของฉันหมดเลย หมดเกลี้ยง อย่าลืมว่าต้องเปลี่ยนเป็นช่องที่ 2 นะ เพราะว่ากินหมดแล้วมันเกิดในอดีตแน่นอนทุกอย่างหมดเกลี้ยง
Who finished all my oranges?
หรือเราใช้คำว่า
Who ate all my oranges?
แน่นอนเราก็สามารถเติมชื่อคนได้เลย
Linda finished all your oranges. Linda ate all your oranges.
แล้วถ้าเกิดเราอยากจะรู้อีกรอบหนึ่งว่าเราไม่เชื่อหรอกว่าลินดาเนี่ยจะกินคนเดียวได้หมดเลย แล้วก็จะถามว่าแล้วลินดาได้กินส้มเนี่ยกับใครหรอ แน่นอนว่าอย่างที่บอกนะว่า จากที่เราถาม you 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 เป็นหลักเนี่ยว่าคุณทำสิ่งนี้กับใครเนี่ยเราสามารถใส่ประธานคนอื่นเข้าไปในประโยคก็ได้ว่า แล้วลินดาล่ะลินดาทำสิ่งนี้กับใครหรอลินดากินส้มกับใครหรอ Who did Linda eat my oranges with? หรือใช้ whom Whom did Linda eat my oranges with? แบบถูก 100% With whom did Linda eat my oranges? แน่นอนว่าทุกครั้งในประโยคหนึ่งประโยค มีการเปลี่ยนรูปเป็น verb ช่องที่ 2 แค่จุดเดียวก็คือเปลี่ยนตรง did เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตรงคำว่า eat ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอีกแล้ว ก็เติมเลยว่าใครนะลินดากินส้มกับใคร Linda ate your oranges with her friends. ซึ่งอันนี้แหละวิธีการถามเวลาในอดีตแค่นี้เอง คราวนี้ไปที่อนาคตต่อสุดท้ายแล้ว พอจะเป็นของอนาคตก็คือจะจะจะนั่นเอง อย่างเช่น ใครจะไปตลาดกับฉันบ้าง คือเราอยากจะรู้ เราตะโกนถามภาพรวมเลยว่า Who will go to the market with me? ก็อาจจะมีคนสักคนหนึ่งก็ได้นะ ตะโกนออกมาว่า No one แปลว่าไม่มีใครเลยสักคน No one will go to the market with you. แล้วสมมติเราเดินเดินเดินออกนอกบ้านไป แล้วแม่ก็ได้แม่ถามเราว่า อ้าวแล้วสรุปคุณน่ะจะไปตลาดกับใครบ้างเหรอ เพราะฉะนั้นจะเป็นคุณและคุณเป็นหลักและ Who will you go to the market with? หรือใช้ whom Whom will you go to the market with? ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าไม่มีใครไปกับเรา เราก็จะตอบได้ว่า I will go to the market with myself. ก็คือฉันจะไปกับตัวฉันเองนี่แหละไปคนเดียว I will go to the market with myself หรือ I will go to the market myself. ใครจะวาดแล้วก็ระบายสีรูปภาพกับฉันบ้าง Who will draw and paint a picture with me? และเกิดมีคนตอบว่าเด็กๆทุกคนเลยจะวาดรูปแล้วก็ระบายสีกับคุณ All children will draw and paint a picture with you. มีคนมาถามว่าเห็นเราหอบพวกกระดาษดินสอสีเยอะมาก นี่คุณจะวาดรูปแล้วก็ระบายสีกับใคร Who will you draw and paint a picture with? เหมือนเดิมการถาม whom ที่ไม่ได้ใช้แล้ว Whom will you draw and paint a picture with? ซึ่งวันนี้ก็ได้ทำความเข้าใจระหว่างการใช้ who กับ whom แต่ก็จะย้ำอีกครั้งว่า whom ไม่ได้ใช้แล้วในชีวิต หมายถึงว่าแบบปกติชีวิตปกติในการพูดคุยเนี่ย whom เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วเลย เราจะมาใช้ who แทน แต่ขอให้เข้าใจตรงกันว่าเราจะใช้ who ในกรณีที่เป็นประธานของประโยค กับ who แบบที่สองก็คือ อยากรู้ว่าคุณน่ะทำสิ่งนั้นกับใครหรอ ก็คือ who เป็นกรรมของประโยคนั่นเอง อย่าลืมลองฝึกพูดฝึกทบทวน ส่วนการตอบคำถาม อยากให้ลองตอบกันแบบเต็มประโยค หรือเราจะตอบสั้นๆก็ได้กับคำถาม who นี้ เพราะว่ามันคือการแค่ใส่ชื่อคน หรือว่าบอกว่าเป็นใครบ้างแค่นั้นเอง Who enjoys my lesson today? I hope everyone enjoys my lesson today.